พอเรากล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากเป็นไง โอ้พอเรากล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากมันจะทุกข์ไหม ไม่ทุกข์ความกล้าเป็นความไม่ทุกข์กล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากยินดีที่จะไม่ได้ตามที่อยาก กล้ารับ กล้าหมดไปไอ้ที่เราไม่อยากได้ไอ้ที่เรากลัวเนี่ยกล้ารับกล้าให้หมดไปยินดีรับยินดีให้หมดไป พอใจรับพอใจให้หมดไปสุขใจรับสุขใจให้หมดไปนะ โอ้เราก็มีแต่ความสุขสบายใจไร้กังวลเท่านั้นแหละจะเอาทุกข์มาแต่ไหน มันก็อิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใสสุขสบายใจไร้กังวลมันไม่มีเงื่อนไขที่ทำให้ใจเป็นทุกข์ละ เพราะอะไรเพราะดีเกิดเราก็กล้าที่จะให้เกิดกล้าที่จะให้หมดไปยินดีที่จะให้เกิดยินดีที่จะให้หมดไป ร้ายเกิดเราก็ ยินดีนะที่จะให้เกิดยินดีที่จะให้หมดไปกล้าที่จะให้เกิดกล้าที่จะให้หมดไป นะมันก็มีแต่ความสุขเท่านั้นมีแต่ความกล้าความยินดีให้เกิดให้ดับไป เพราะเรารู้ว่ามันเป็นวิบากของเรา นะมันเป็นวิบากของเรา และคนที่เกี่ยวข้องที่ต้องให้รับรับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้น นะซึ่งเราหนีก็หนีไม่ได้นะเป็นวิบากที่ต้องรับก็เราแก้เต็มที่แล้วมันแก้ไม่ได้ แก้เต็มที่แล้วมันแก้ไม่ได้แล้วมันก็ต้องรับก็ในเมื่อต้องรับมันก็หนีไม่ได้อยู่แล้ว รับแบบทุกข์กับรับแบบไม่ทุกข์แบบไหนดีกว่า รับแบบไม่ทุกข์ก็ดีกว่าใช่ไหม รับแบบไม่ทุกข์นี่รับแบบกลัวหรือแบบกล้า กล้าสิ แบบกล้าแบบยินดีสิกล้ารับกล้าให้หมดไปยินดีรับยินดีให้หมดไปนี่แบบไม่ทุกข์ นะแบบโอ้โหอิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใสสุขสบายใจไร้กังวลตลอดกาลเลยแบบนี้ เจ้ากล้าอาถรรพ์แบบนี้ นะ แต่ถ้ารับแบบกลัวเป็นไงโอ้โหกลัว ยินร้ายชังไม่ชอบใจไม่พอใจโอ้โหกลัวมันก็มีแต่ทุกข์เท่านั้นแหละกลัวมันก็กลัวจะมันจะเข้ามาเข้ามากลัวจะไม่หมดไปโอ้ยมีแต่ความทุกข์ตลอดกาล ก็เป็นทุกข์ตลอดกาลถ้ากลัวแต่ถ้ากล้าเนี่ยหายทุกข์เลย กล้าเนี่ยหายทุกข์เลย กล้ารับ กล้าให้หมดไป ยินดีรับยินดีให้หมดไป พอรู้ทำไมต้องกล้ารับยินดีรับเพราะหนีก็ทุกข์ <laughs> แล้วก็หนีไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นวิบากที่ต้องรับ นะเราก็กล้ารับ กล้าให้หมดไปยินดีรับยินดีให้หมดไป เพราะ รับมันก็ มันก็เป็นการชดใช้ชดใช้แล้วมันก็หมดเนาะ คนชดใช้หนี้นี่หมดหนี้ไหม หมดหนี้คนชดใช้ทุกข์หมดทุกข์ไหมหมดทุกข์ เอ๊ะหมดทุกข์นี่ดีไหม ดีหมดทุกข์แล้ว อ้าวไม่มีทุกข์มาขวางดีแล้วดีก็ยิ่งออกฤทธิ์ได้มากดีไหมดี เอ๊ะหมดทุกข์แล้วก็เกิดดีขึ้น ทุกข์ก็หมดไปดีก็เกิดเพิ่มขึ้น เอ๊ะมันน่ากล้าหรือน่ากลัวนะ น่ากล้าหรือน่ากลัวนะ ฮะ ทุกหมดไปดีเกิดขึ้นนี่น่ากล้าหรือน่ากลัว น่ากล้าเนาะกล้าให้ทุกหมดไปเนาะกล้าให้ดีเพิ่มขึ้นมันก็น่ากล้าเนาะ แต่กิเลสมันจะหลอกเราว่าไง หลอกเราว่าโอ้ยทุกเพิ่มขึ้นดีหมดไปใช่ไหมโอ้ยมันหลอกเก่งเนาะเหมือนเหมือนเนาะเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนจริงเลยเนาะแต่จริงไหมไม่จริงหรอก เหมือนจริงเลยน่ะดูสิเหมือนร้ายเกิดขึ้นเนาะเหมือนดีหมดไปเนาะ แท้ที่จริงเป็นไงร้ายเกิดเท่าไหร่มันก็ดับไปเท่านั้นแหละใช่ไหม พระพุทธเจ้าตรัสว่าสิ่งใดมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีการดับไปเป็นธรรมดา ร้ายเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะอยู่ยงคงกระพันได้ไหม ไม่ได้มันหมดฤทธิ์มันก็ดับใช่ไหมเกิดเท่าไหร่มันก็ดับเท่านั้นแหละ เกิดเท่าไหร่เรารู้สึกทุกข์เท่าไหร่มันก็ดับเท่านั้นนะ เพราะมันฤทธิ์มันเท่านั้นเราเกิดเท่าไหร่มันก็ดับเกิดเท่าไหร่มันก็ดับไอ้ที่ยังไม่ดับเพราะอะไรก็มันยังไม่มันยังไม่หมดฤทธิ์มัน <laughs> นะส่วนที่มันหมดฤทธิ์มันก็ดับไปแล้วใช่ไหมแต่ส่วนที่ยังออกฤทธิ์อยู่มันก็ยังไม่หมดฤทธิ์ใช่ไหมก็จนกว่ามันจะหมดฤทธิ์นั่นแหละมันออกไปมันก็หมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละ มันออกฤทธิ์ไปมันก็หมดไปเรื่อยๆนะมันไม่ใช่มันจะอยู่ไปตลอดนะ มันก็หมดไปอย่างนั้นแหละแล้วที่มันไม่หมดเอาก็คือมันยังไม่หมดไง มันจะให้ว่ายังไงล่ะ รับไปนะไอ้ที่รับมันก็หมดแต่ไอ้ที่มัน <laughs> ยังไม่หมดมันก็ออกฤทธิ์ต่อ <laughs> ออกฤทธิ์เท่าไหร่มันก็หมดไปเท่าที่มันมันมีฤทธิ์นั่นแหละ แล้วก็กระดับไปเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายมันก็หมดฤทธิ์มันก็ดับไป เนี่ย สิ่งใดมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีการดับไปเป็นธรรมดา แต่กิเลสมันหลอกเราว่าไงสิ่งนี้เกิดแล้วจะไม่ดับใช่ไหมโอ้แต่ละร้ายเกิดนี่ร้ายจะไม่ดับร้ายเกิดร้ายจะไม่ดับเราก็เลยกลัวใช่ไหม แต่ถ้าเรารู้ว่าร้ายเกิดแล้วมันก็ต้องดับ หมดฤทธิ์ยังไงมันก็ต้องดับจริงๆมันมันหมดฤทธิ์ไปทุกระยะระยะมันอยู่แล้วจริงๆมันดับไปเป็นระยะระยะตั้งแต่มันเกิดมันก็ดับไปแล้วนะส่วนที่มันดับนะมันก็ดับนะ แต่เราญาณไม่ถึงไง มันเกิดปุ๊บมันก็ดับปั๊บไปแหละ นะ ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาเกิดปุ๊บมันก็ดับปั๊บนะ ในส่วนที่มันดับนะในส่วนที่มันหมดฤทธิ์แต่มันดับนะ แต่เราไม่มีญาณรู้เราก็เลยกลัว เพราะอะไรเพราะว่าไอ้ที่ยังไม่หมดฤทธิ์มันยังออกกระหน่ำกระหน่ำกระหน่ำยังไง มันยกตัวอย่างเช่นมันเหมือนกับ จะเรียกว่ายังไงนะหมูร้อยตัวมานะเรากินหมูร้อยตัว นะเรากินหมูร้อยตัวมา ตัวที่มันมามันจ่อคิวกันเลยนะร้อยตัวแล้วมันก็เมตตาเรานะ จะว่าไปมันให้ทีละตัว <laughs> กินหมูทีละตัว เขาก็ออกฤทธิ์ทีละตัว ร้อยตัวจ่อกันอยู่นะ ออกปุ๊บเขาก็แต่เข้ามาทีละตัวอ่าตัวหนึ่งออกฤทธิ์ลุ่มโอ้โหทุกทรมานลีลาไหนก็ช่างเถอะนะหมูจะทุกข์ยังไงมั่งนะเรากินหมูทำให้หมูตายทุกข์ยังไงมั่งก็แล้วแต่โอ้โหทุกข์ทรมานใจกายพลัดพรากจาก ผู้ที่เขารักเขาห่วงใยญาติพี่น้องอะไรก็แล้วแต่เนาะหวั่นไหวแค่ไหนก็แล้วแต่เอาทุกข์นั้นมาเป็นไงโอ้โหชุดหมูหนึ่งตัวมามันจริงร้อยตัวนั่นแหละมันจ่อคิวกันอยู่ ก็ยังก็ทรมาน ปึ้งเข้าไปชุดหนึ่งใช่ไหม พอทรมานชุดหนึ่งเสร็จเป็นไงออกฤทธิ์หมดแล้วเป็นไงเขาก็หมดแล้วใช่ไหม มันหมดไปแล้วนะ แต่เป็นไงหมูตัวที่สองมันจ่ออยู่มันก็ต่อกันปุ๊บเลยนะต่อคิวเลยฟับ เป็นไง มันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนหมดไปไหม มันเหมือนหมดไปไหมไม่เหมือนเนาะมันเหมือนเท่าเดิมใช่ไหมมันเหมือนเท่าเดิมเลยนะทำไมมันยังปวดเหมือนเดิม ทำไมยังทรมานเหมือนเดิมเนาะ โอ้ทรมานเหมือนเดิมแต่แท้ที่จริงมันเหมือนเดิมไหมไม่เหมือนมันเหลือเท่าไหร่เหลือกี่ตัว เหลือเก้าสิบเก้าตัวใช่ไหม ไม่เหมือนนะเหลือเก้าสิบเก้าตัวนะ แต่มันออกทีละตัว เอาตัวที่สองหมดปุ๊บไปตัวสามปั๊บก็มาแทนทันทีเลยเป็นไง เออ มันมันมันเหมือนมันเหมือนเท่าเดิมหรือเหมือนหมดไป มันเหมือนเท่าเดิมเลยเนาะมันปวดเท่าเดิมทรมานเท่าเดิมเนาะ เรื่องร้ายเลยมันเหมือนเท่าเดิมเลยแต่ถ้าที่จริงมันเท่าเดิมไหม มันไม่เท่านะโดยพลังที่เราต้องรับตอนนั้นร้อยหน่วยใช่ไหม ร้อยหน่วยมันไม่ได้เท่าเดิมนะ มันหายไปทั้งสองหน่วยแล้วใช่ไหมแต่มันเหมือนเท่าเดิม พอเข้าใจไหมเออมันเหมือนเท่าเดิมเท่านั้นเอง อ้าวมันก็รับแล้วก็หายไปเรื่อยเราก็รู้สึกว่าเท่าเดิมไปเรื่อยเลยนะจนตัวที่เก้าสิบเก้า หมดไปแล้วตัวที่เก้าสิบเก้า นะ ตัวที่เก้า หมดไปแล้วเก้าสิบเก้าตัว ตัวที่ร้อยเป็นไงปึ๊ก ตึก <laughs> มันเหมือนเท่าเดิมหรือเหมือนหมดไป เหมือนเท่าเดิมหรือเหมือนหมดไป เหมือนเท่าเดิมเลยเนาะแต่ที่จริงหมดไปไหม หมดไปเท่าไหร่ เก้าสิบเก้าเลยนะมันไม่ใช่หมดไปน้อยๆนั่นน่ะเก้าสิบเก้าเลยนะเก้าสิบเก้าเลยนะที่หมดไปน่ะ แต่คนโง่รู้สึกว่ายังไงโอ้โหไม่เห็นจะหมดไปเลย ใช่ไหม แท้ที่จริงมันหมดไปตั้งเก้าสิบเก้าตัวแล้วเสร็จแล้วตัวที่ร้อยไปไงออกฤทธิ์ปุ๊บหมดปั๊บโอ้ยดีใจหมดแล้ว ค่อยไปดีใจตอนนั้นเนาะคนเราเนาะ แทนที่มันน่าจะดีใจตั้งแต่ตัวแรกที่หมดไปแล้วเนาะหมดไปหนึ่งตัวแล้วเว้ยหมดไปสองตัวแล้วเว้ยหมดไปสามตัวแล้วเว้ยหมดไปสี่ตัวแล้วหมดไปห้าตัวแล้วโอ้ยนะคนมีปัญญาก็รู้ว่าหมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละ มันทยอยหมดไป ไอ้ที่เรารู้สึกมันทรมานเท่าเดิมมันทยอยหมดไปนะมันทยอยหมดไป มันไม่ได้เท่าเดิมหรอกมันทยอยหมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งถ้าเราไม่ได้ทำชั่วเพิ่มเป็นไงมันหมดไปตลอดกาลไหมตลอดกาลเลยมันหมดไปเรื่อยไปเรื่อยเพราะเราไม่ได้ทำเพิ่มอะทำแต่ดีเพิ่มไม่ได้ทำชั่วเพิ่มเอ้ามันก็ไม่ได้ดีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ นะ ร้ายขึ้นมันจะหมดหมดหมดไปแล้วดีนั้นยังไปดันร้ายให้เบาไปได้ด้วยนะดันไปเข้าคิวไกลๆแล้วไม่ต้องมาเลยตราบปรินิพพานเลยก็ได้นะ บางชุดไม่มาเลยนะ ทำดีมากๆนี่ดันไปไม่มาเลย เป็ดนั่นนะนะพักชำระหนี้ไว้ตลอดกาล นะ ไม่ต้องชำระนี่เห็นไหมพระพุทธเจ้านี่มีโครงการพักชำระหนี้ที่ดีเยี่ยมที่สุด กว่าทุกโครงการเลย นี่ร้ายแค่ไหนก็พักได้เอาดีไปดันไว้พักพักพักแล้วสุดท้ายเป็นไงปรินิพพานหนีเลย <laughs> ศูนย์เลยตามหาเราไม่เจอสบาย พักได้เยอะด้วยนะแล้วมีบางส่วนมันไม่ยอมพัก <laughs> ไอ้ที่มันมาคือมันไม่ยอมพักชำระหนี้มันก็มาเรื่อยมาเรื่อย นะไอ้พวกนี้มันดื้อไม่ยอมเข้าโครงการ บางตัวมันก็ไม่เข้านะมันเหี้ยวมากไม่เอาไม่เอาไม่เข้าโครงการพักชำระหนี้